อู้
เด้ มีเสียงอยู่เลยดังกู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 เลย
อู้
โอ้ตัวใหญ่ตัวน่ะ
นี่จะ
โอ้ ถือเรียกกันเลย
อู้
ป้า
นี่พี่น้องมาเร็วมาเด้อ ต้มปลาเนาะอันนี้ก้อยปลา อันนี้ขี้ปลาอันนี้แกงหน่อไม้พี่น้อง
ยัง
อันนี้ก็พักปลาตัวเฮ้ยเด็กกระเดาะพัก
มาแต่เฮือนอยู่นั่นจังได
มามาพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน นี่มารอนกับทีมงานค่ะ คืนจะกินก้อยปลาเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมาแก้ขาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้แหละก็ ไปติดตามหับส้มกันเนาะพี่น้อง ยังมากับทีมงานคือเก่าแหละพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
คือหากินไปแล้วยาก
แม่บ่ยากหรอก เดี๋ยวนี้นี่คำคำมันเข่าคำมันได้ฮะ
มันเข่าแล้วเนาะยังเสือนอนกินมาเคย
อ่ะ
บ่ยากแล้วก็มันสิ
เสือนอนกิน ไปพี่น้องไปติดตามทำส้มกัน ฝนตกเมื่อคืนนี่
เมื่อท่านคือเก่าอยู่ที่
น้ำขึ้นมาจาก นี่ โอ้มันขึ้นสิมื่นขนาดด้วยฝนตกนี่ เอาคุกมาที่
นี่บ่
คุกมาไว้
จะเล่นจะเล่น
แตกหนัว
เด้อพี่น้องมาติดตามหับส้มน้ำกันเด้อว่าสิได้เด้อบ่ได้
จะแตกหนัวอะไร
เพิ่งว่าอยู่เทิงอยู่บ่
โอ้ โอ้
นักบ่ มาติ อู้ออกเลย
ฮะ
ออกเลยปลาขาว
ออกแล้วปะ
เออ
ออกทางไหน
ออกจะได้มันบ่เห็นนะ
นี่มีที่ดี
คือบ่ดีบ่ดาวเว้ย
มันออกนี่นี่
อยู่ในก้อยเลยแก เอาเบิ้งไปเอาเบิ้ง คือเม็ดแท้ ลงไปเอาดี
ไปไหมจะลงไหมจ๊ะ
อ่ะก็จะถือ
อ่ะ
มันคือโบเตะโบตัดอย่างพอดี
นี่นี่ ตับตับ
ฝนตกเนาะแต่เองมันมืดไป
เออเออ
คือบ่มีเสียงอีหยังเลย
ปกติมันก็มีเสียงกว่านี้
เล่นดีอยู่ มันก็ยากคือกันมันก็หมูอยู่นะ จะไปเอาไอ้มากินไว้ไหนเนาะ
โอ้ยดิ
ถืออยู่บ่
พอดีเกาะอีกไหม
อุ้ย อุ้ยปลาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวขาดขั้นตัวใหญ่ปล่อยโดดเด้อ ขั้นตัวใหญ่ปล่อยมันออกเลย
ช่องจามโตน
โอ้หาว่าพอดีก้อย
อันนี้บอกปลาพอดีเกาะ
นี่อะไรได้ซ้ำพอดีต่อย
โตมัน โอ้ยังอีก ยังอีกช่องรังผู้เฮ้ยถึงนั่งหนึ่งก็ถึงรังหนึ่ง
ใช่ฮะ
สามสี่โต
ใช่เบิ่งไง
เอา เฮ้ยกุ้งกุ้งกุ้งใช่ครับ
น้อยจะทำให้
ไม่ถือจะว่าคือมันคืออยู่เทิงแต่
ฮะ
คือขางอยู่เทิงโขกกู
โอ้ ต้นโขโขนเถอะเนาะ
เฮ้ยอย่างนี้มันออกมาข่าวดี
มา ตัวนี้ยังตึกเฮ้ย
มันกินง่ายเนาะ
กินง่ายครับ
ดังที่สอง
เจ้าเนี่ยบ่ดึงดง ท่านจะดึงดงมันก็ได้ได้
บ่คือว่าน้ำมันจะขึ้นนะ
โอ้บ่แม่นดอก
อู้
เด้ มีเสียงอยู่เลยดังกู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 เลย
ตัวนี้ อันนี้ วันนี้มีตัวใหญ่เนี่ยมั้ง
โอ้ยปลาเฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ย ตัวเดียวมาจาก ทำสองนี่
ตัวเดียวก็เอาเลย
รุ่งเลือกนี่ดีนี่มอง มาดอน
เห็นแต่หางไง
ย่อที่มอง
เออบินไปซะบ้า เกือบเบาสุดขวบ
พอเลย
ตัวเดียวฮะ
ตามตัว อู้
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
โอ้ โดดไปตอนไหนวะ โดดได้หนีปะ
บ่มันออกจาก
หึ
ออกจากคานี่
บ่ อืมที่ได้น้อยแท้งไปนะเฮ้ย อ่ะ
นี่วะดังที่สาม
แม่นมันมาร่วมกันอยู่เว้ยแต่ดอนมาละมาร่วมกัน สองล้างมาบ่ได้ ล้างที่สามมันมาร่วมกันอยู่นี่ เก็บไว้
ผูกกับผูกสนามเนาะ
อู้อย่าง
เด้อ
อู้
โอ้โหดู
มีเสียงอยู่อู้ขาด
เหี้ยมันละ
ออกเว้ย
เอียงไงนะ
มันดูเลยเนาะ
โอ้พี่น้อง นี่ก็ยังงุบมาใส่อยู่
ตัวสั่งเนาะ ตัวหัวคนมาอย่างเงี้ยเนาะ มาได้ได้หรือแต่ข้าไปทาง เฮ้ยหนีไปลง
ก็สิได้ซ้ำนี่แหละหาโต
บ่ถือพี่น้องเอ้ยได้น้อยหนึ่งเนาะนี่ เพราะว่าตุ่มมันมันขาดแหละมันรู้แหละกดอันหนึ่ง มันหลายปีแล้วนะ พอกำหนดมันก็ปีหนึ่งหั่นแหละ มันกลับไปแหละ อายุของไม้ไผ่เนาะ ก็บ่แข็งแรงปานใด แล้วก็ปลามันก็บ่ถือแน่ ปกติถ้ามันถือสองน้ำมันก็พอกิน
เรื่องมันเบียร์เนาะ
ตอนนี้ก็มาหอดเถื่อนพี่น้องเอ้ย มันพวกกินเนาะปลานี่มันบ่พวกเกาะไว้ซะ บ่ดอนเลยก็เลยสิเอาหม่องไป ไปใส่เอาอยู่น้องเนาะพี่น้อง
เออเริ่มแซ่น้ำซื้อ
พี่น้องมาดอน เอาตัวใหญ่เดี๋ยวนะเอาแต่ปลาปากเนาะ
อ่า
นี่มองแปดเส้นพี่น้องเอ้ยมองใหญ่เนาะ ไปได้ไปพอกันอยู่น้อง
เออสิเป็นหยังเลย เอามึงเอาจังสิเป็นหยัง
เนี่ย
มึงสิไปถือเอ้ยนี่นี่ย่างเลยนี่ พอสิมาเอาเนอะเดี๋ยวยังสิถือไปกระสอบมันหนักเลยมาได้ เอาเข้าไปเนี่ย
มันก็บ่ถือรักการมันแหละ
โอ้ บ่ถือมันถือสายนี่ นี่
เออ ปัญหามันของมันเฮ็ดจังได
คอยเฮ็ดเองนะ คอยเป็นผู้ถือแต่ว่าอะไร เนี่ยมันสิยากให้กูจะถือเป็นกระสอบไป กูปัญหาแล้วนั่นเถอะ
มันสิถือกัน
คอยเฮ็ดเองนะ นี่ นี่รัดใช่มองเลิกหัน
พอนี่แหละ
ปานาเราสิก็ไผ่นี่
มันสิมาเที่ยงนะเอาเกลือมาคุมืออยู่
งูขาดก็เหมาะเนาะ ถึงสิยืมยืมไม่ได้มันสิไปใส่อยู่ผู้ขวยแล้วมันปลาขึ้นเนาะ ยืมไม่ได้
ฮะ
ยืมไม่ได้อยู่ขวยสิไปใส่อยู่ขวยปลาขึ้น
เอาลกนี่ยังว่าคือว่ะ
นี่เนี่ย
โอ้ถือเลยเฮ้ยดอน
ฮะ
ถือแต่เต้นเส้นหมอกเองนะ
โอ้โห ดูกันกัน พุทธพุทธ
กินง่ามผลเนาะกินปลาในหนองปลาเดียง
เออ
นี่ดีดีกว่ากันมาแล้วบัดนี้ดีกว่าสิถือกระสอบไปเนาะ แม่นบ่
เออ
อืม
ก็แฮงแม่นได้เฮ้ย <laughs> โดนบ่แล้วเนาะ
มันกระป๋องไว้หันเออ
โอ้ยมาเฮ็ดเองไหม
ปลามัน
ตัวเสียจะได้ปะเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ไล่โน่ปะเนี่ย
ได้
ได้ไหม
นั่งเบิ่งบัดนี้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นลอกน้องเพิ่นเฮ็ด
คันสิลงคันคันสิลงน้ำมันก็หาย มันสิอันนั้นได้เพิ่นว่า
บ่ถือหลักการมันขนาดบอกบ่ให้ถือกระสอบไปยังหายซ้ำ
คือเนาะ ทางในที่แบบคือจะไปสูบน้องตะกี้ โอ้บ่ส่งเนาะก็บอกรัดนั่นดีกว่า
ฮะ ปลาปลากระลายมันเนี่ยปลา อู้
ดิตำเลย มองหยดตรงนึงนี่ โอ้โห แจ้นะโอ้
อู้
นี่ดิ
โอ้
ปลาตัว
เออ
ใช้เนี่ยเอาเนี่ยใส่กล่อมเลยปะจ๊ะเอาเนี่ยก้น
พอซื้อเฮ็ดเองนะฉันจะมีขึ้นมานี่เฮ็ดหรอมันจมลงมันถืออ่ะ
ไป ถึงแล้วปะ
อยู่กลางหั่นนะ หันอยู่กลางหั่น
ไปยังดิ ไปยังดิ ไปเลย
เห็นบ่ดอน อันนี้มันหยดอยู่หั่นเนี่ย มันตามซื่อๆไปจากสุดซื่อๆจังนะ
ดอนบ่ละเอา โอ้ยบ่ปลา กินงามโพดเนาะจ้ะเนาะ
นี่
มันแบบมันเพื่อเอาหมองซื่อๆนะมาจาก
โอ้รุดนะ
กูว่ามันมีตัวใหญ่ซ้ำม่องหรอกเนาะแต่
อืม อย่าเป็นดอดหมองมาจากดอน
แม่น
นู่นเลย อู้ ไปยัง
มันจะอู้เด้อ
ตอนนี้ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้องมาดอนใส่ปลาไหวเนาะบัดนี้จะมายามมากมัน มันสิได้อยู่บ่อ่ะถือของ คืออยู่ได้ต่ำอยู่ได้แถว
คือหยอกอย่างแต่มันบ่อยู่คือตะวิด
โอ้โหนี่ โอ้โหพี่น้องนี่ เฮ้ยใกล้ๆให้มึงใกล้ๆให้ นี่เห็นหมอว่ามีอยู่นี่ตัวใหญ่นี่
ป้าเก่าแต่ว่านี่
เออปลาเก้าตะปีกาย มีหลายโตยังมามีหลายโตอยู่เขาตามเขาเกลือนะ
ใหญ่เต็มเนาะ
ไอ้ตัวหนึ่งผู้ดีพอเกาะไอ้นั่น
ได้เลย
อะไร
เลิศ
หนึ่งนั่นเลย
เกือบทั้งขวบ
อู้นี่
ตัวที่สอง
อู้มันกี่หลายโตมันหนึ่งแถวเลย
คือก็ บี้ขึ้นมาเด้อ
ฮะ
บี้ขึ้นมาโดดมา
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้มันไข่มาจาก
อีกแล้วด้วย
นี่ พี่น้อง
สองตัวกับอินเนี่ย
ถือไว้ดีได้
จีแจนั่นคือสิย่างอยู่ประมาณตัวหนึ่งสองตัว
ฮะ
แล้วถือเลยปนิดมาตัว
เลย เอาไว้ปะนี้
เอาไปต้มบ่
เออตบเนาะ อู้
โอ้ตัวใหญ่ตัวน่ะ
นี่เดี๋ยว
โอ้ ถือเรียกกันเลย
อู้
ป้า <laughs>
ไม่เกินนะ เป็นได้บัตร
ปดเอานะเสือโต
ฮะ
ปดเสือโตนะ
มันเธอโตวะ แล้วกูกูกูมอง
กูเท่านี้เป็นยัง
ฮะ เออสิ โคตรตัวนี้กัน ต้องแปดเช็ดเฮ้ย
ยักอยู่เลยเนาะ ยักอยู่เลยกูเนาะ
เออ อืม ช่างปลานี่มันปาก ทีมันแข็งแข็ง
อันเดียวกับปลาเค็งอะ
อืม
เค็งคือกันนะ
ปากจะเจ็บขนาด ปลานี่ปีกายได้นี่เนาะ กินบ่ทันเบิดเนาะปลาปลากับของปีกายเบิดตัวใหญ่นี่ ปลาตัวพี่น้องตัว <laughs> ตัวใหญ่เว้ยถึงมองแปดเส้นเดี๋ยวว่าใหญ่แล้วสั่ง คือว่ามันสิมีตัวใหญ่ซ้ำนี่คนนั้นนี่
แปดเส้นนะมันใหญ่กว่านี้เอาเลย
ก็ซ้ำนี่แหละ นี่เรามองแปดเส้นเอาไปใส่หรือปลานี้
ทำได้ก็
โอ้โอ้ตัวตัวตัว
ตื่นเต้นกระดาษได้ซ้ำนี้เนาะ
ห่วยได้อยู่เสียเองคักแล้วเว้ย อันนี้เป็นปลาเลี้ยงเนาะพี่น้องเลี้ยงพอได้กินได้เวลาหาปลาธรรมชาติบ่ได้แน่นี่ก็
สบายดีอิหยังกล่องคือมีแต่น้ำ
พอได้แก้ไขไว้ซะ มันน้ำลิ้นเออมันกำลังดังไฟพี่น้อง กำลังติดเลย สิก้อยเลยก้อยจะกินก้อยสมใจละบัดนี้
พยายามก้าวไว้เนาะ
อืมแก้ข้าวบ่ได้ ตอนนี้เซฟเฮาก็มาเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสิบ่ได้อีบ่
ได้เลยเนาะ
เฮ้ย
พอจนไปนอนอยู่เฮือนแต่ ถ้าบ่ได้ก็สิกินข้าวอยู่เฮือนนี่ก็ได้นะมื้อนี้
ก่อยเนาะ
อืม
เพิ่นสิก่อยเซฟเพิ่นเพิ่นเอาแกงหน่อไม้มาให้ได้ เอามากินนี่
คือว่าสิกินในเฮือนนะ
แกงหน่อไม้พี่น้อง เพิ่นเอามาได้เฮือนเพิ่นมาสักคน มันเอาสิก่อยแต่มันมีไข่มันจะเฮ็ดตัวนั้นเนาะ
มีแท้
ฮะ
มีเลย
นี่บ่ บ่มีหยัง
มันกิน
ก็บ่ได้
มันใหญ่ปานนี้แล้วเนาะ
บ่ได้สู่เกลือมันดอกเอ้ามัน
ปลาเรือของจังนะ
ปลาเป็นปีละปีปลายละ ซุมมันเหลือนี่มันเฮาสิได้สู่กินมัน มีแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงปลาไว้เลี้ยงปลาไว้ นี่ปลานิลปล่อยไปนำในปลานิลสองตัว
อืม
ตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้ตัวปล่อยไป อย่าปลาปลาไปปั้นใหญ่ๆนะก็มันอยากกินเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้บาสกลเพิ่นคั่วก่อนพี่น้องบ่ตอนนี้ไปอาบน้ำก่อน ใช่โอ้ไข่มันเนาะอืมปลามันออกลูกก็ดีเนาะ หันลูกปลานั่นก็ได้แล้ว
ปีนี้กินบ่เบิด
อ่ะอันนี้ขี่มันนะ
เนื้อเสียว
ใช่ชีขัวให้แจ่วด้วยเนาะเอาออกได้บีมันโอ้ยคมขนาดนั้น ใช้ต้มแล้วตัวนี้ ผักกระแยงก็มีเลย
ใส่
ไม่ใช่วะ ตัวนี้กำลังซอยตอนพี่น้อง ตัวนี้ปลาคาเขาเนาะตัวนี้แบบว่า
ก็เป็นตัวโลด
ซอยเป็นโตเลยเนาะ อ่าตัวนี้อันนั้นกับปลาอันนั้นเนาะ
งามบ่
อืมงามเนาะใจเห็น
เป็นน้ำข้นแน่เลย
อืม <laughs> ทางนั้นว่าแต่เพิ่นกำลังปรุงแจ่วเนาะ แจ่วขี้แจ่วไข่เนาะ
เพิ่นสิเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้อบัดนี้
เออมันสิเริ่มเป็นอย่างนี้
เฮ็ดหยังก็ได้
เออเป็นผู้ช่วยได้เนาะ
อืม
เริ่มเป็นอย่างนี้ใส่ได้
มันใส่ได้ ใส่ได้มันใส่
ตัวมันใส่มันได้
บ่ใส่อยากให้เพิ่นเป็นน่ะนะ ใส่กระเทียมกระเทียมมา ใส่อยากให้เพิ่นเป็น
อันนี้หม้อต้มพี่น้อง น้อยนะกินพี่น้อง บาสกลมันกำลังซอยตอนอยู่เนาะ ท่านแหลวอยู่ ตอนนี้ก็ต้มกับซุปกันเนาะพี่น้อง อันนี้กำลังสีเฮ็ดแจ่ว แจ่วขี้เนาะ ว่าแถวเพิ่นเฮ็ดเองนะต้มเพิ่นก็ปรุงเองเนาะ ขี้เพิ่นก็เฮ็ดเอง
เริ่มสิเป็นแล้วนะ
อืม
เริ่มสิเก่งแล้วนะ
เริ่มเก่งแล้วเด้ ส่วนตัวนี้ นี่เขาแช่น้ำเกลือเนาะพี่น้องบาสากลมันแช่น้ำเกลือไว้ เพื่อรับกินข้าวเห็นมันมันก็เริ่มจืดเนี่ยเด้ นี่เริ่มสุกเลย นะ
มันไปใส่เนี่ยสูงไหมครับ
ท่านได้ถือสม พอแช่น้ำเกลือแล้วนี่สิไปล้างน้ำเกลือออกแล้วก็เอาไปคั่นสมเนาะสมมดแดงมาเลยพี่น้อง
ใส่หมดแดงแล้วผมหน้า หมดแดงเอาเนาะ
โอ้ใส่เสื้อขาดเนาะใส่เสื้อขาดวันนี้นึกว่ายังไง
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
เสื้อขาดเลย
โอ้
เป็นสไตล์
โอ้เป็นสไตล์เหรอ
ว่าเฮ็ดเอาเองเลย
เป็นเอา เป็นเอาเอง
แม่นบ่
ที่ที่
ตอนนี้เอาหมดแดงเนาะพี่น้อง เอาส้มเอาส้ม
ผม
หมดแดงธรรมศาสตร์นะ
ถือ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 
ถืออยู่ เอาที่
เอา
เอา นี่ใช่ปะ
อู้ได้นี่ว่ะ
พอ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 
โอ้
โอ้ ยอดเว้ย คักคัก สมพูดมาจากคน
เสียงมาเสียงแบบไป
หมดแดงกับธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยกลางเฮือนเลยเนาะ เพราะมันเป็นป่านี่นี่ หมดยาก หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ
ใส่บ่วงนะคือ
เอาขัน หมดแดงเนี่ย ก็สิประมาณนี้ เพราะหมดแดงยังตายอยู่ อันนี้
เนี่ยครับธรรมศาสตร์เดียว
อันนี้แม่นแจ่วพี่น้องแจ่วไข่เนาะแจ่วขี้บะแจ่วเป็นเห็ดเรียบร้อยแล้วชิมก่อน อืม ขาของมันอยู่ไหน หมดแดงยังตายเลยละอยู่
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
พริกคือเก่าเนี่ยพี่น้องพริกกระแดกเป็นนัวเนาะ มันมียังไง เอาคั่ว
โอ้มีปลาแหลกนะครับมีคักแล้วฮะ
ปลาแดกอันนี้วะ
บ่อืมปลาแหลกเอาใส่ปลาแหลกปรุงเอา
ปลาแดก อันนี้พี่น้องปลาแดกปรุงสำเร็จรูป
สำเร็จรูป
นี่พี่น้อง อร่อยผักหอมโหยเนาะ
อืม
ไปแซ่บขนาดเว้ย
มันจะแซ่บเลย
ชิมมาให้
ยั่ว
ที่มันเสียอันเนี้ย
ๆมันจะแซ่บแล้ว
ชิมมันนะ
อืม มันแข็งนะเอาน้ำต้มเข้ามาใส่
อืมไหนบ้างครับ
อืม เอาน้ำมาใส่น้ำหนึ่ง
ครับครับ นี่พี่น้องมาเร็วมาเด้อ ต้มปลาเนาะอันนี้ก้อยปลา อันนี้ขี้ปลาอันนี้แกงหน่อไม้พี่น้องอันนี้ก็ผักปลาตัวเฮ้ยเด็กกระโดดผัก
ยัง มาแตะเฮือนเหรอนั่นจังได
เอามาพี่น้อง เอามาเลยพี่น้อง
เห็นบ่เห็นหมดทุกคนบ่คือจังนั่งข้างหาง
เด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหมทุกคน
มาเด้อ
กินแกงน้ำ
บ่จะไป
นี่
ไม้มา
เอาน้ำมาให้ยังเอามาแนวตักมาให้
เดี๋ยวกินส้มใจ เอายังเออ
ไปสู้มือมาจังฮะ
สูตรมือเขาเหี้ยแต่สูตรมือเขา
<laughs> ได้กินก้อยปลาสมใจแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บอยู่บ่
เกือบบ่ได้กินเนาะนี่ซิมขี่มันก่อนนี่
อืม แซ่บ
กับก้อยนี่
ข้างอันนี้เออโอเค เขาเขาเนี้ยดุ่มดิไม่มองบ้าง นั่งนี่ดิ
ๆโตะหน่อยโพด
คักเนาะ
มีโตะใหญ่ๆเนาะ
มื้อหน้าซื้อตู้ใหญ่เด้อจ้ะเด้อ
โตะใหญ่ๆมุนๆนั่งกินข้าวคือสิแซ่บ
จมสวมคักเลยหมึกดอนมากันนะ
อืมพักเขา
โอ้
บ่มีไม้กินเนาะ
ฝีมือมาแทนเนาะ
อืม
แซ่บนะคะ เสียงหลังพังสัตว์
อืม
คักไรตบ
ให้มันบาน
ก่อยเองครับ มันแดง
ยำยำมุดเนาะ
ป๊าด แดดออก
เขาไผ่
พายุ
อืม
เรียกตัวกลางบ้าน
นี่แกงหวานนี่ค่ะ
อืม มันก่อยก็แซ่บ
อืมผักมะระ
เดี๋ยวกินน้องกินน้องได้เนาะ
อืมอาหารโกรธมึงอ่ะ
งานเกิดกัน
เกือบบ่ได้กินเนาะ
อืม
การสิได้กินมันง่ายนะพี่น้อง ไปตั้งแต่พูด แต่เช้าว่าอยากว่า มันสิมาหาแนวมากินเพชร
บ่ายเลย
นี่ประมาณบ่ายสองสิบ่ายสองน่ะ
ยางเมื่อหน้าเนาะ
อืม ย่างไปหน้า ไปเจอขา
ใช่ผักกระโดนตัวไปเก็บ
เนี่ย
โอ้ ดีกว่าจะขี่ไปญี่ปุ่นเพื่อนไอแดมปุ่น
หากเติมพักโดนเท้าไหน
เนี่ย
อืม
ผักกระโดนนะนี่เขาแก่แล้ว
มี
ใช่ เอาแต่ตู้ใบกินมาเบิดนี่
บ่ได้เผาไผ มันขมเออมันอัน
ยัง นี่บ่
อืม
อิหยัง ข้าวใส่บ่
ใบผักใส่
อืม แล้วมันจะเอามีผักใส่เผาเหรอเนี่ย
เอ้า
เรียนมันหุบมาบ่
อืม
มาเต็มกำมือ
เจ้าบ่มา
เอ้า ก็แกงกับไม้
<laughs>
อืม
แกงหน่อไม้ไผเอามาอีกบ่จ๊ะ
เออไฟไฟมาอะไรแกงมา
อืม
โอ้นะ
พอแกงละไม้ขอขึ้นจะว่าเป็นผักเกษตรแต่ผมอ่ะ
นี่ใช่ผักเกษตร
ผู้เสียมี
ครับ
ไปเผาเนาะ
อืม
เผาเพิ่งเนี่ยข้อยยังอยากฉันบ่เผากินบ่แซ่บ
อืมผักชีพวกเห็น มันเป็นยังไง อืม
ผักชีลาวอะ
แซ่บ ผักชีนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บ อ๋ออ้อมนะผักชี
อ้อมใส่เกียรติ
อืม
อืมมุกมุกตะเกียบกะแซ่บ
อืม
เป็นน้ำมันเจอเนาะ อืม นัวอยู่
มันบานกี่ปลาตัวมันปลาใส่
บ้านวะ ว่ะ มาไหวจ้ะ
สมสื่อว่าเผาเนาะ
ไปดูออกจักหน่อยแล้วก็มา
อยากจับจะถือมาเลยมันตัวเดียว
หาเอา
มันหมดบ้านบ้านน้ำบัวบัวจ้ะ เนาะ
มีไข่ใช่เนาะมีไข่ปะ
เออเนาะสวยมาก เขาลืมบอกน้องน้ำคิงนอนเด้อพี่น้อง เพิ่นนอน บัวเวลานี่ไม่ได้เพิ่นนอนเด้อ
บ่เห็นเพิ่นมาอัน เพิ่นพอเขา
หวานมุ่งไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
เพิ่งรู้ว่าแกงอะไร
อยู่ได้มาเลยอยู่
พักกระโดดเอาขึ้นมาอืม
ผักก็ได้ขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินเนาะ
พักได้เหมือนเนาะ
อืม อืม
ถ้าบ่มีก็บ่มีอีแล้วล่ะ
พักเกิดพักเกิด มันแดงกับห้างงามนี่เนาะมันแดงเนาะ
อืม
นี่มันดำ
มีแนวยำ
อืม
ตัวเคยเห็นบ่หอยตีนจัง ใหญ่ไหนหอยตีนจังซ้ำพี่อยู่ไหน
บ่
อืม ซ้ำพี่
กาวเวิร์ดกาวเวิร์ดยินได้มั้ยเนี่ย
เฮ้ย เห็นบ่เขาบอก ตัวใส่เก่าเว้ย เดี๋ยวบ่อันคอนะ
เออ
สบายที่เขาแล้วเราติดจากเนาะ
เออ ก็บอกเปรียบเทียบมาเด้อหอยตีนจังจังซี่เด้อ
หากกูรู้ก่อนก็บ่เข้าใจไหน
อืมคนเขาบ่เข้าใจ
บอกเพิ่มเติมบ่ได้
หอยตีนจัง
สันหาครับมาบอกเราเนาะ
อืม
มากินสาร
เพราะมันเบิ่งต่างเลย
อืม
ว่าจำเป็น ไม่สร้างนี่มันยุ่งยัง
บ่ได้เข้าไปจักเทื่อเลยกู
มีมีมียัง
อืมเหรอ
มันจะบ่มีคลิปไปเที่ยวนำกันเนาะ
ไปป่ะไปเบิ่ง มันสั่งว่าจำเพชรอย่างนั้นก็กะ ก็ไปรัก
บ่เคยไปจักเทื่อเลยบ่ มีแต่ว่าจอมเพชรบ้านจอมเพชร
บ่รู้จักคือกัน
ใครมาขี่รถไกลเนี่ยก็ไปก็เห็นแต่จอมเห็นแต่หัวผา
ไปเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
ตอนจะไปมันไม่สร้าง มีคนขายอ้อยอีกต่างหากเขาบ่ต้องไปบ่ต้องไปซื้อของเขาอ้อยแต่สวนเอาไป
ถ้าก็เอาอ้อยไปด้วยเนาะ
มีคนขายอ้อยอีกอยู่ทางหน้า
หากปอกเปลือกนั่นแหละจะกินได้
แน่นอน
อืม
เราจะเว้นว่าพอขายก็ปอกเปลือกใส่ถุงยาง
อืม
ก็จะมันกินได้ทั้งเปลือกมันเขาก็ขายทั้งเปลือกมันแต่ว่า
บ่
ในคลิปมันดีมันดัดอันนี้อันนี้ใน ติ๊กต็อก ครับ
เนาะได้ได้
มันดัดเอาในรถมันก็กินเด้อมา
อ่าสร้างป่าเนาะ
บ่เป็นสร้างบ่เดียวเขาบ่ให้กิน
แต่มันจะมีอย่างอย่างเนาะ
ถ้าเงียบมันถนอมมันหั้นนะ
เอาละพี่น้องการสำหรับคลิปนี้ก็สิจบตรงเพียงสมีเนาะพี่น้องคลิปนี้มันก็สิยาว เพราะมันแต่เช้าว่าซะ ที่แรกว่าสิบ่ได้กินสับก้อยปลา มาหาเจ้มันอยากเนาะ
ต่อได้บ่นี่
ไม่เห็นต่อเลย พอกันคลิปหน้าพุ่นเลยพี่น้องได้กินส้มใจแหละทีมงานเฮาวันนี้ก้อยปลาเนาะ สบายดีพี่น้อง
งานเจอ
พ้อกันคลิปหน้า
อาหารเกิดพี่น้องเอ้ย